นี่ก็เป็นอาหารเย็นใช่ไหม ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านนกเขาขันนะครับ นกเขาขัน อยู่ที่ปากเซนะครับ วันนี้มีเมนูอะไรบ้างนะครับ มีต้มปลาใช่ไหม อันนั้นอะไร แล้วนี่อะไร
เอาเป็นลาบปลา อันนี้ก็ปลาเหมือนกัน
ลองชิมดิ ลองชิมดูดิ ครับ เป็นยังไง ฮะ
คล้ายๆ ต้มยำแห้ง
เหรอ รสชาติเป็นไงนะ คล้ายต้มยำแห้ง
ต้มปลาน้ำแข็งๆ
เอาชิมไป ลองชิมดิ ต้มปลานี่จะใส่ผักขะแยงนะ รสชาติจะแบบกลมกล่อม ไม่เปรี้ยวไม่อะไรเนี่ย เชิญครับปลา เชิญครับ เลิศ
กินข้าว
นัว มาเลยปลา ตามสบายครับ มาเลยครับ กินเลยครับ ชิมด้วยกัน นี่เขาเรียกก้อยครับ นี่บอกก้อยปลา มาเลย ตามสบายครับ กินคืออยู่บ้านเลยปลา ต้องสั่งอีกอันหนึ่งเดี๋ยว อันนี้บอกเขาเอิ้นอุไข่ปลา ของแซ่บ บ่พอสั่งใหม่ เพราะเขาบ่รู้เขาจะสั่งหยัง เพราะมันไม่มีเมนู <laughs> มักเผ็ด มักเผ็ด
เดี๋ยว
ปลาร้าบอง
ปลาร้าบอง
ปกติเราจะสั่งปลาปิ้ง แต่ว่าถ้าเป็นปลาปิ้งมันจะนาน เลยสั่งเป็นทอด นี่มันเป็นไข่
ไข่ปลา
ดีมันต้องอูขี้ปลาไหม เขาสั่งเขาบอกซิกเนเจอร์ดิ
อะไร
หรือว่าอันเดียวกัน ไม่รู้ มาปากเซต้องกินปลา วันนี้เราอยู่ร้านนกเขาขัน โอ้โห ต้มปลาพอตักเลย เราจะลองส้มตำไหม เราเป็นแฟนพันธุ์แท้กันไหนเนี่ย เช้าก็ส้มตำ เย็นก็ส้มตำ ก็อย่างนี้เลย ตำส้มเบิดมื้อ
อาหารว่าง
เที่ยวมามื้อนี้มื้อที่ห้าได้ปะ
โอ้
เมื่อวานนี่อยู่เชียงคาน ข้ามมาพี้ 600 กว่ากิโล ไม่หกเลย จากนั้นบวกมาอีก 700 เช้าเราก็ไปกินเฝอ ไม่งั้นก็ตอนเย็น ก่อนนอนบ่ ถ้าไหว นี่มันเป็นยังไง มันจะไม่เผ็ดมาก ไม่เค็มมาก มันจะหอม
กินกับผักลวก
หน่อไม้ มึงถามว่ามีอู่ขี้ปลาไหม หรือว่าเคยตัดให้แล้ว กินหลายๆ เข้าหน่อยๆ ป๋าแป้ง อยู่กับป๋าแป้ง มาถามหาได้เลย มันมีคนรู้จักบ่ล่ะ ต้องรู้จักอยู่แล้ว บัดนี้คันมารอบหน้า ถ้ามีคนอยากมาให้ป๋าพาไปเที่ยวจังซี่ ไปหาอยู่ไส สิไปหาป๋าอยู่ไส หาพ่ออยู่ไส
อยู่ทั่วนะ สมัยประจำอยู่ตลาดดาวเรือง
หน้าตลาด ตลาดสดนั่นบ่
ตรงที่เราลงรถมั้ง
อยู่ไรอยู่เก่นนะ ประจำอยู่เก่น รถทัวร์ไทยมาแล้วก็จอดอยู่หั่นครับ เกรียงไกร
เรารู้วิธีโทรแล้วไง โทรมาเราแล้ว 865
ครับ
เครื่องหมายบวกก่อน แล้วก็
856 แล้วก็
856 บวก 856 ถ้าเขาเป็นแบบ 020 เนี่ยก็ไม่ต้องกด 0 กด 2 ไปเลย สะดวก ถ้ามาแบบเราก็ลงอยู่ตรงโรงแรมแกรนด์ก็ได้เนาะ แม่นป๋าพาไป มื้อนี้เขาเคยมีเหมาเป็นมื้อจังซี่บ่ ป๋าคิดจังใดบัดนี้ ปกติเหมา มาพี่น้อง มาพี่น้องอยากได้ฟีลแบบเราเนาะ เขาเรียกว่าตามรอย
ตามรอย
อยากมาหาป๋าแป้งเลยอย่างเงี้ย หาพ่อแป้ง พ่อแป้ง เขาเหมาจังได๋
ก็เหมาหมดมื้อ ไล่เงินไทยก็ตกอยู่หม่อง 1,500 หมดมื้อ
ไปไสเนี่ย ในเมือง สองท่าน 1,500 ทั้งวันนะ คืออยากไปไสพาไปเบิด เอาจนล้า
ได้ ได้ 8 หรือว่า 7 โมงเช้าครับ 6 โมงเย็น 6-7 โมง
7 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น
ทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่ม
ก็ 12 ชั่วโมง
ได้
12 ชั่วโมง ตกชั่วโมง 100 กว่าบาท
บางเทื่อไปฮอดนั่นวัดภูก็ได้ จำปาสัก
วัดภู
30 กว่ากิโล
วัดภูกับวัดภูสะเหลาคนละวัดเด้
วัดภูจำปาสัก
วัดภูจะเป็นที่ไปขึ้นกันแล้วนี่เลยนะ มันเขาเรียกปราสาทวัดภู เห็นปะ วันนี้กันพาเลาะไปนำบ้านนำซอง โทรมาคุยกับแกได้ โทรมาคุยก็ ถ้าเป็นฟีลแบบโอเพ่นนะ โอเพ่น โอเพ่น คือนั่งชิวๆ แบบสบายๆ นะครับ รสชาติจะเป็นแบบดั้งเดิมอะเนาะ คือดีครับ มันจะออกแบบละมุน บ่เผ็ด บ่เค็ม ไม่เปรี้ยว ถ้าจะเป็นทางแถวทางไทยเดี๋ยวนี้จะกินเปรี้ยวเป็นหลักเนาะ ออกเผ็ดเปรี้ยวนะ วันนี้เพิ่นพารุ่นพ่อรุ่นแม่มากิน เพิ่นก็สิจ่มได้ไหม
เปรี้ยวแหน่จักหน่อย ต้มยำเนาะ ต้องต้มยำอย่างเดียว
มาเลยครับ ร้านนกเขาขันไม่ผิดหวัง ฟีลอาหารแบบพื้นบ้าน อาหารลาวกับอาหารอีสานอันเดียวกันน่ะ จะคือกัน แต่ว่ารสชาติมันจะเป็น มีความเป็นออริจินอลมากกว่า อันนี้ยังบ่ผิดเพี้ยนหลายครับ อย่างทางประเทศไทยมันหลายอย่างเนาะ ได้รับวัฒนธรรมทางอาหารหลายอย่าง ต้มยำ ต้มแซ่บ อย่างเงี้ย มันจะออกไปเผ็ด เปรี้ยว แซ่บบ่พ่อ เดี๋ยวกินหลายๆ แซ่บ นกเขาขัน